สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TripsChat เที่ยวมาหาคุย พาเที่ยวพาคุยวันนี้บนเครื่องบินชั้นธุรกิจ Q Suite ของ Qatar Airways ค่ะ Qatar Airways Business Q Suite เป็นตัวเครื่องแบบ Boeing 777-300ER นะคะ เดินทางจากเมืองโดฮาถึงกรุงเทพมหานคร นัดเดินทางวันที่ 11 ธันวาคม ปี 2019 นะคะ ใช้เวลาราวๆ 6 ชั่วโมง 20 นาทีค่ะ แบบที่นั่งเครื่องบินเป็นแบบ 121 มีทั้งหมด 11 แถว รวมทั้งสิ้น 44 ที่นั่งนะคะคำว่า 121 ก็คือซ้าย 1 ที่นั่ง ตรงกลาง 2 ที่นั่ง แล้วก็ขวา 1 ที่นั่งนะคะ นัดกับคุณสานั่งตรงกลางคือ 3E และ 3F ค่ะ เพราะว่าเราต้องการทดลองใช้แบบ Q Suite ของเครื่องบินตัว Boeing 777-300E ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเรามาเป็นคู่สามีภรรยา เขาบอกว่ามันสามารถปรับเตียงให้เป็นเตียงติดกันได้เลยจ้า ที่นั่งชั้นธุรกิจ Q Suite เขาสร้างมาตรฐานใหม่ของการเดินทางให้หรูหราแบบใหม่ เพราะว่าเขารวมเอาคุณลักษณะเด่นๆจากชั้น First Class มานำเสนอประสบการณ์การเดินทางในชั้น Business Class ให้แก่ผู้โดยสาร โดยที่นั่ง Q Suite เนี่ยมีรูปแบบเป็นที่นั่งเดี่ยวแล้วก็ที่นั่งคู่ มีตัวเลือกให้สามารถปรับแต่งห้องโดยสารได้ตามความต้องการ เป็นมาตรฐานใหม่ของการบิน Business Class หรือการบินชั้นธุรกิจ Q Suite มันพิเศษยังไง มันพิเศษอย่างนี้จ้า แบบนี้มาดูตรงนี้กันจ้า เช่น สามารถปรับเป็นเตียงคู่ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในโลกของการบินที่ให้การบริการเตียงคู่ในชั้นธุรกิจนะจ๊ะ ด้วยการนำเสนอห้องสวีทชั้นธุรกิจแบบมีประตูเป็นครั้งแรก ย้ำนะคะ มีประตูปิด เป็นสัดเป็นส่วนเป็นส่วนตัวมากมาก คือพอเขาปูที่นอนให้ห้องนอนสวีทของดิฉันก็จะมีแสงไฟเพื่อสร้างบรรยากาศน่านอนมากๆ คือเตียงนอนที่เอนราบได้อย่าง 360 องศาแบบสมบูรณ์แบบแล้ว มีพื้นที่เก็บของกว้างขวางสร้างมาตรฐานใหม่ในแง่ของความสะดวกสบายภายใน ถือว่าพิเศษมากๆจริงๆ ก็คือบินชั้นหนึ่งเขายังไม่มีประตูเลื่อนปิดให้เลยนะยู ถึงแม้จะบินเดี่ยวนั่งมาคนเดียว ยูก็มีห้องส่วนตัวของยูนะ คือเลิศมากพิเศษตรงนี้แหละจ้า คือมันมีประตูแม่เอ้ย ดีงามอลังการมากจ้า แล้วถ้าสมมตินะเรามากัน 4 คนแบบครอบครัวพ่อแม่ลูกอย่างนี้นะ คือแถวตรงกลาง 2 กับ 3 4 กับ 5 8 กับ 9 10 กับ 11 เนี่ย สามารถปรับแผงกั้นเพื่อสร้างห้องเป็นความส่วนตัวได้อีกแน่คำว่าปรับแผงกั้นก็คือสามารถหมุนเก้าอี้เข้าหากันแล้ว 4 เหมือนเรานั่งโต๊ะกินข้าว 4 ตัวค่ะ มันจะเป็นแบบนั้นเลย ก็คือมีประตูเลื่อนปิดได้ก็คือพ่อแม่ลูกครอบครัวถูกขังอยู่ในนั้นจ้า เออพูดถูกขังก็ไม่ถูกเนาะ คือมันเป็นมันเขาเน้นความส่วนตัวค่ะ คือสามารถทำเป็นห้องประชุมงานได้เลย ทำเป็นห้องรับประทานอาหาร ห้องสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันดีตรงเนี้ย คือครอบครัวสามารถมีโลกส่วนตัวเล็กๆได้ทันทีจ้า คือยอมรับว่าเขาเน้นความเป็นส่วนตัวมากของมากที่สุดแหละ อันนี้ก็เลิศจ้า และโปรแกรมสำหรับอาหาร เขาเรียกว่าเป็นแบบ on demand on demand คือหมายความว่าประมาณว่า พอเราขึ้นมานั่งประจำที่เสร็จ นั่งอะไรเสร็จได้เครื่องดื่ม welcome drink อะไรเรียบร้อย คุณนางฟ้าบนเครื่องก็จะมาถามเราว่า จะรับประทานอาหารตอนกี่โมง จะรับอะไรบ้าง เอา ชากาแฟตอนกี่โมง ของว่างตอนกี่โมง อะไรประมาณนี้นะคะ คือถือว่าเป็นประสบการณ์เดินทางที่แตกต่างจากสายการบินอื่นๆ พอสมควร คือเขาเน้นความเป็นส่วนตัวอีกนั่นแหละ สรุปคือคุณอยากกินข้าวตอนไหนเรื่องของคุณจะกินก่อนหรือกินหลัง จะเอากินกาแฟก่อน กินของว่างก่อนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย คือคุณสามารถเลือกได้วางแผนรูปแบบการเดินทางการกินอาหารของคุณอย่างนี้เลย เอาแบบนี้เลย คือถ้าเป็นนัดบางทีก็อาจจะดูหนังเพลินเลยลืมเวลากินงี้ บางคนก็ทำงานมีแล็ปท็อปบ้างเต็มโต๊ะเลยอยู่ๆถึงเวลาอาหารก็ต้องเก็บอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามีการวางแผนว่าเออกินข้าวตอนกี่โมงอย่างนี้งี้ก็คือมันก็ง่าย คือก็สรุปง่ายๆเลยก็คือ ไม่มีเวลาเสิร์ฟอาหารจ้า อยากกินตอนไหนบอกจ้า เดี๋ยวเสิร์ฟให้คุณตอนคุณพร้อม แต่เอาเข้าจริงๆนะ นัดว่า คือพอมีคนหนึ่งเริ่มกินอาหารน่ะ กลิ่นอาหารมันหอมคลุ้งอบอวลไปทั้งห้องโดยสารเลยนะคุณมันหิวนะ บางทีก็เออต้องเปลี่ยนเวลากินข้าวมาทันที จริงๆจำได้ว่าขอเขาเอาของว่างมาเสิร์ฟเพราะว่าหิวค่ะ เพราะยังไม่ถึงเวลาที่เราบอกเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยเออตลกดี หิวจ้า แต่ก็ถือว่าดีงาม ถือว่าโอเคค่ะ ทีนี้มาดูส่วนรายละเอียดอื่นๆบ้าง อย่างในห้องโดยสาร ก็อย่างที่รู้กันก็คือได้รับการออกแบบโดยใช้สีประจำของกาตาร์ก็คือสีเบอร์กันดี้กับสีเทา สีเบอร์กันดี้ก็ประมาณสีแดงเลือดหมูประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเสริมรายละเอียดเล็กๆ ด้วยสี rose gold สี rose gold คือสีทองชมพูนะคะ ให้ดูสง่างามอะไรเงี้ย ดูหรูหรา เบาะที่นั่งก็นุ่มสบายจ้ะเขาบอกว่าเป็นชนิดใหม่นะ แต่ก็นุ่มก้นแหละเออพูดง่ายๆ ทีเนี้ยต้องพูดถึงคือเขาจะมีแผงควบคุมสื่อผ่าน พร้อมกับช่องเสียบต่อทุกแบบที่ใช้ได้ทั้ง USB HDMI แล้วก็ NFC จ้า คือไอ้พวกเคเบิลที่เชื่อมต่อทั้งหลาย คนทำงานที่มีแล็ปท็อปหรืออะไรก็แล้วแต่คือเขาสามารถเชื่อมต่อแล็ปท็อปเขาอะใช้กับจอที่อยู่บนที่นั่งได้คือมันดีอย่างเงี้ย ถือว่าพิเศษจริงๆอันนี้ เพราะว่าถ้าโดยทั่วไปแล้วบิน ไม่ว่าจะชั้น Business Class หรือ First Class สายการบินไหนก็แล้วแต่นะ เท่าที่เห็นหรูที่สุดก็สายชาร์จ USB แค่นั้นแหละจ้า ถือว่าอันเนี้ย Q Suite พิเศษจริงๆจ้ะ ทีนี้มาดูกระเป๋าเดินทางที่แจกบนเครื่องจ้ะ ก็ยี่ห้อเดิม ยี่ห้อหรูจากอิตาเลียนก็คือ 2 ยี่ห้อเลยก็คือกระเป๋าก็ยังคงเป็นจาก Brick นะคะ แล้วก็ Castello Monte Vibiano เป็นชุดผลิตภัณฑ์ดูแลผิว และสิ่งจำเป็นบนเครื่องพวกหวีพวก ลูกกลิ้ง แปรงสีฟันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ขอแนะนำเลยว่าอันนี้ได้ใช้จริงๆ ลิปมันปากนุ่มมาก ใช้แล้วปากนุ่มมาก ย้ำ ก็ขนาดให้พี่สาวใช้ก็มีการกลับมาขอเพิ่มจ้า นี่ก็ไม่ได้ซื้อเองได้ฟรีมาเหมือนกันจ้า ไม่อยากจะบอกราคาหาตามร้านเลยแม่เอ้ย ราคาใช่ย่อยแค่ลิปมันเนี่ยนะ คือแต่มันดีจริงๆ ยอมรับ แล้วก็อันนี้ยังใช้อยู่ก็คือหวีแปรงผมเล็กๆ เอาไว้พกพายังใช้อยู่น่ารักตะมุตะมิ อันนี้ใช้จริงจ้ะ ส่วนชุดนอนแล้วก็รองเท้าแตะนะคะ ยังเป็นของ White Company นุ่มมากเช่นกันจ้ะแม่ ผ้านุ่มเหมือนเดิม คือทรงแตกต่างจากการบินชั้น 1 First Class ตรงที่เป็นคอกลม ส่วนชั้น 1 จะเป็นคอกลมแต่มีกระดุม แต่ผ้านุ่มอ่ะคือติดใจเหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกัน ผ้านุ่มเหมือนเดิม ติดใจถึงขนาดเดี๋ยวนี้ไปเดินช้อปปิ้งหาร้าน White Company เพื่อซื้อผ้าขนหนูมาใช้เองที่บ้านจ้ะ นุ่มจริงๆ ยอมรับว่านุ่มมาก อันนี้ก็ดีงามค่ะ ส่วนการบริการก็ยืนหนึ่งเรื่องเป็นมิตรจ้า ไม่ได้น้อยหน้าสายการบินไหนๆเลย เรื่องความเป็นมิตร แต่เที่ยวบินนี้รู้สึกว่าไม่มีน้องคนไทยให้บริการอยู่ชั้น Business นะคะ ก็เลยได้อดขนอินทผลัมใส่กระเป๋ากลับบ้านเลยจ้า ตลกดี ไม่ใช่อะไรนะ คือเอาใส่กระเป๋าแล้วล่ะจากห้องรับรองมันหมด <laughs> ทีเนี้ยคาดหวังว่าเดี๋ยวก็คงเจอน้องคนไทยบนเครื่องแหละ ก็คงได้ เต็มกำมือใส่กระเป๋าแหละ คิดแบบนี้ที่ไหนได้ ไม่มีจ้า มีอยู่แต่ว่าน้องเขาอยู่ข้างหลังจ้ะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง หากมีข้อเสนอแนะติชมอะไร ใส่ในคอมเมนต์ได้นะคะ อยากให้ติชมมาจริงๆ จะได้ปรับปรุงถูก จะได้ทำไปในแนวทางที่ถูกต้องที่อยากดูกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Trips Chat เที่ยวมาหาคุยนะคะ อย่าลืมกดสับตะไคร้ใบมะกรูด กดกระดิ่งรัวๆ กดปุ่มไลค์ให้ลุกเป็นไฟ และกดปุ่มแชร์ให้แหน่อีแม่เอ้ย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ